ไม่นิ่ง ไม่นุ่ม zlink จาก S T.B Power เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาพบกับเจ้านี่แล้วครับ Tank สามร้อย ตัวนี้เป็นตัวขับ สี่ ลูกค้าแต่งมาเต็มแล้วครับ ช่วงล่างก็ทำมาแล้วทำสเต็ปโหลดมาครับ โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า หลัง สอง ใช้ชุดโหลดและสปริงนะครับจาก Profender แล้วก็มีชุดแต่งรอบคันภายนอกดูบึกบึนและหล่อเหลามากครับ คันนี้ยังป้ายแดงอยู่ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดเลย ลูกค้าบอกว่าด้านหน้าเขาโอเคแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันโอเคแล้วควบคุมดี control ดี แต่รู้สึกด้านหลังยังแปลกๆอยู่ วันนี้ปรึกษาเราแล้วอยากให้เราแก้ไขให้เราก็เลยจัดให้ครับ วันนี้เรามาติดตั้งตัว zlink คันนี้ติดแล้วเป็นยังไงทำอะไรมาแล้วบ้างมาครับ เดี๋ยวผมพามาชมมัน
สิ่งแรกที่เราเจอเลยนะครับ คือล้อซ้ายขวารถไม่เท่ากันครับสำหรับคันนี้มีการออกขวาเยอะกว่าด้านซ้ายครับ
ชุดแต่งหน้าหน้าใหม่ครับ เป็นตัว ที เก้าร้อย เป็นไงฮะ หล่อเลย ตอนเลี้ยวเข้ามาผมว่าเฮ้ยยังหล่อเลย ไฟเลี้ยวย้ายอยู่บนครับ ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน ทรงสวยครับ สเกิร์ตหน้ากระจังหน้าใหม่หมด แล้วก็ตัวช่วงล่างด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็อย่างที่บอกเป็นสเต็ปโหลดครับ เปลี่ยนปีกนกจากซันนะครับ เป็นปีกนกปรับองศา แล้วก็ตัวโช้คนะครับเป็น Queen Series ครับ ปรับได้ สิบหก ระดับตรงนี้ คันนี้ก็ทำสเต็ปโหลดมาประมาณนี้ครับ ลูกค้าใส่ body part ชุดแต่ง ที เก้าร้อย นะครับ รอบคันมีบันไดข้างด้วย หล่อเลยใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมมองว่ามันเท่ครับ ส่วนล้อและยางนะครับ ลูกค้าก็จัดล้อจากเวกมาแล้วนะครับ เป็นขอบ สิบแปด จับด้วยยางโตโยไทยนะครับ เป็นยาง เอ ที ดอกยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ด้านหลังนะครับ ลูกค้าใช้โช้ค Profender เป็นตัวปรับแปดนะครับ sub tank แยกปรับได้ ตอนนี้ลูกค้าปรับอยู่เบอร์หก ปรับอยู่เบอร์หกครับ พร้อมสปริงโหลด สอง นิ้วนะครับ จาก Profender เช่นกัน
เริ่มกันเลยครับ เราก็ทำการเคลียร์พื้นที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวจับแขนซ้ายขวาเข้าไป จากนั้นก็ประกอบตัวแขน zlink เพื่อกำหนดจุดหมุดกลางครับ ซึ่งอย่างที่บอกคันนี้มีล้อล้นด้านขวา เราก็เลยต้องดึงล้อนะครับ เข้ามา center ก่อนเพื่อจะกำหนดจุด ใครที่โหลดหรือยกนะครับ สังเกตดูครับ ผมคิดว่าล้อน่าจะล้นกันนะครับ หรือบางที standard เดิมๆอาจจะมีล้นเลย เนื่องจากสปริงด้วยครับ เมื่อได้จุดแล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อมทำฉากรับแรง และก็ทำสีกันสนิมครับเสร็จแล้วก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยสีบรอนซ์แบบเชื่อมกับเสื้อเพลาครับ จากนั้นผมก็เช็คตรวจสอบความเรียบร้อยของชิ้นงานครับ แล้วก็ mark ตำแหน่งจุดต่างๆ ให้เรียบร้อย แล้วก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งตัว zlink รุ่นบอลจอยสีบรอนซ์แบบเชื่อมใน Tank สามร้อย คันนี้ครับ ก็ดูเด่นดูดีมีสง่าเลยครับสำหรับสีบรอนซ์นะครับ จะทำให้ดูหรูหราแหละหรูหราความตั้งใจผมคือให้มันออกมาดูเป็นสีที่ดูดีและดูแพงครับ อยู่ใต้ท้องรถเด่น แต่ก็ไม่เด่นฉูดฉาดครับ จากนั้นก็จะเอาลงครับ สังเกตไหมครับ เห็นไหมฮะ จังหวะรถยืดตัวมันขึ้นตรงๆแล้วครับ มันไม่เหมือนแบบเดิมที่จะเอียงๆเฉียงๆครับ อย่างที่บอกติดตั้ง zlink ไปต้องนุ่มได้ครับ คันนี้จากเดิมเบอร์หก ผมปรับโช้คลงสองเบอร์ครับ ให้กลายเป็นเบอร์สี่เลยครับ และอีกอย่างที่ผมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับคือลูกหมากกันโคลงแบบปรับระยะเนื่องจากลูกค้าโหลดมาแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับผมก็เลยเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงแบบปรับระยะให้ทั้งหน้าและหลังครับเมื่อติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือการไปลองรถกันครับ
ต่อนะครับหลังติดตั้งตัว zlink จาก S T B ไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำช่วงล่างมาแล้วอย่างที่บอกต้นคลิปเลย วันนี้มาเพิ่มตัว zlink รุ่น ball joint เป็นสีบรอนซ์นะครับ ก็มา test กัน สิ่งแรกเลยครับที่ลูกค้าบอกผมนะ ที่เขาจะมาแก้เพราะว่าเขาว่าหลังมันไม่โอเค หลังมันมีอาการแบบเขาบอกมันยังรู้สึกแปลกๆเขาปรับโช้คหกแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังยังไม่โอเค ตอนนี้ผมติด zlink ไปผมปรับโช้คเบอร์สี่ตอนนี้เรามา test กัน อันนี้เป็นทางถนนคอนกรีตเป็นพวกฝาท่อระบายน้ำนะครับ สิ่งที่รู้สึกได้คือเฮ้ยหลังมันนุ่มขึ้นเพราะพอเราปรับโช้คนุ่มขึ้น แต่ว่า อาการดิ้นในการสะบัดมันจะไม่มีครับ จังหวะเนินหรือคอสะพานอย่างเงี้ยครับรถมันนิ่งมากขึ้น การโยกรถเงี้ยครับมันไปเป็นก้อนท้ายมันไม่เหลือให้เราแบบเออต้องมาแบบคอย control ครับคือโยกปุ๊บท้ายมันจบปั๊บต่อไปเรามาลองยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นแบบปกติเลย ผมเข้ายูเทิร์นที่ความเร็วประมาณหกสิบกว่านะครับปั๊บปั๊บ คือพอจบยูเทิร์นปั๊บรถมันนิ่งครับไม่มีการดีดกลับมาอีกฝั่งเลย
ขับขี่ตอนฝนตกนะครับรู้สึกว่ารถนิ่งรู้สึกปลอดภัยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแท้งสามร้อยคันนี้นะครับก็สิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมจากการติดตั้งตัว zlink นะครับคือหนึ่ง ลูกค้าได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราปรับโช้คหลังนุ่มขึ้นสองนะครับได้ความนิ่งมากขึ้นโค้งดีขึ้นขับสบายขึ้นควบคุมรถง่ายขึ้นใครนะครับใช้แท้งสามร้อยอยู่แล้วเจอปัญหาว่าเฮ้ยปรับนุ่มก็นุ่มเกินไปใช้งานจริงไม่ได้ปรับแข็งก็ตึงตังมาเลยครับรับรอง zlink จาก S T B Power เราจบปัญหานี้ให้คุณได้ชัวร์ๆครับ
เรามาดูภายนอกคันนี้กันครับก็ชุดแต่งครบครับเต็มคันหน้าหลังด้านข้างด้านบนด้านล่างคือครบจริงๆก็ถือว่าสวยงามนะครับสไตล์ออกแนวบาบัสครับ และช่วงล่างที่ไม่ธรรมดาตรงครบจบเลยครับช่วงล่างชุดนี้ ที่บอกว่าดีที่บอกว่านุ่มเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อะเรามาถามเจ้าของรถกันดีกว่าว่าติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงบ้างเจ้าของรถบอกแจ๋วมากเลยครับรู้สึกนุ่มขึ้นมาอีกระดับผมก็ได้ทีเลยครับงั้นฝากแนะนำหรือรีวิวบ้างนะครับเขาบอกได้เลยครับของดีบอกต่อครับ ตัวจริงช่วงล่างแท้งสามร้อยจบจริงต้องที่ S T B Power เลยครับ